ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามนะรับชมช่อง YouTube กันมาลัยแมน ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวก็มีวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรมาให้พี่ๆได้รับชมนะฮะแล้วก็อัปเดตกันนะครับนะเริ่มเลยนะ นี่ฮะใบขี้เหล็กนะครับเห็นถามกันเข้ามาเยอะนะครับก็หนุนดวงนะครับหนุนดวงมีมาพร้อมกล่องเลยนะวันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะฮะนี่ใบขี้เหล็กหนุนดวงมีมาพร้อมกล่องนะฮะก็มีเนื้ออันนี้ ฝาบาทนะครับเนื้อทองเหลืองนะเดี๋ยวให้ชมกันนะฮะนี่ฮะวัดหนองพงนกนะฮะออกวัดหนองพงนกนะครับเหรียญนี้นะฮะที่มีประสบการณ์นะฮะ นี่คือเหรียญที่มีประสบการณ์นะฮะ นะครับก็หากันนะฮะหากันเยอะเลยนะฮะถามผมนะผมก็บอกเลยนะครับว่านะฮะมีมาไม่บ่อยนะใบขี้เหล็กหนุนดวงนี่ก็ ผ่านมือมาเนี่ยเนื้อนวะนะครับประมาณสัก 4-5 เหรียญแค่นั้นเองนะฮะเนื้อนวะที่เคยผ่านมือมามีแค่อยู่ประมาณ 4-5 เหรียญนะเนื้อเงินนี่แทบไม่ต้องพูดถึงนะฮะกับใบขี้เหล็กหนุนดวงนะฮะเนื้อเงินนี่เลิกพูดได้เลยนะ ไม่เคยเจอเลยนะครับตั้งแต่ นะครับเริ่มที่จะหาใบขี้เหล็กนะฮะนี่เป็นเหรียญประสบการณ์ของหลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับใบขี้เหล็กหนุนดวงวัดหนองพงนกนะครับวัดหนองพงนกก็เป็นวัดนะครับอยู่ในอำเภอกำแพงแสนนะฮะอันนี้ซองเดิมด้วยนะ เหรียญนี้ได้ซองเดิมด้วยนะครับนี่ต่อโค้ดยันเถาะนะฮะในหูเหรียญเลยนะครับแล้วก็ต่อโค้ดทะลุซองด้วยนะฮะต่อโค้ดทะลุซองนี่ฮะ ลักษณะของโค้ดเถาะนะครับทะลุซองนะครับคือเวลาต่อโค้ดนะฮะก็จะขยับนะฮะเหรียญมาอย่างนี้นะฮะเขาจะตอกทะลุซองนะครับนี่คือซองเดิมจากวัดเลยนะ เหรียญอยู่ราวๆปี 2550 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะใบขี้เหล็กหนุนดวงนะ นี่สภาพเดิมซองเดิมแบบนี้ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยได้พบเจอกันเท่าไหร่นะครับกับใบขี้เหล็กนะฮะเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ฮะ โค้ดบริเวณนี้ฮะ1จุดนะครับแล้วก็โค้ดบริเวณด้านล่างอีก1จุดนะครับนี่ฮะโค้ดปวโรนะฮะยันนะมหารวยนะฮะนะนี่วัดหนองพงนกครับนะครับนี่พอพันจุดนะด้านหลังเขียนว่าเพราะวัดหนองพงนกนะฮะนะด้านบนเขียนคำว่าพิเศษนะครับแล้วก็มียันนะครับมีโค้ด2ตำแหน่งนะครับ ขอบเหรียญนี่ฮะขอบเหรียญลักษณะนี้นะครับจะมีเส้นขอบบังคับพิมพ์นะฮะมีเส้นขอบบังคับพิมพ์นะฮะนี่ฮะ ก็ลองสังเกตกันนะครับเป็นลักษณะของเหรียญแท้เลยนะฮะ นะครับแท้ยันซองเลยนะฮะแท้จนถึงซองเลยนะฮะแล้วก็พอพานจุดนี่ครับ นะครับพอพานจุดนะ บริเวณฐานด้านล่างพอพานนะครับนี่นะวัดหนองพงนกนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่นะ ก็เห็นพี่ๆถามกันเข้ามานะครับนะจังหวะได้ก็มีของนะครับจังหวะไม่มีก็หาไม่เจอกันเลยนะใบขี้เหล็กหนุนดวงนะฮะ จังหวะที่มีก็มีนะฮะจังหวะที่ของหาไม่ได้เลยก็มีนะ นวะเนี่ยผมเห็นพบเจอนะฮะ ตั้งแต่เริ่มที่จะเก็บสะสมนะฮะแล้วก็เริ่มที่จะซื้อหาเช่าหาเนี่ยไม่เกิน 5-6 เหรียญนะครับที่ผมได้ผ่านมือนะฮะ นะเนื้อนวะสร้าง 1,500 เหรียญนะฮะอันนี้ก็เป็นอัลปาก้านะครับอัลปาก้าหรือว่าที่เราเรียกกันว่านิกเกิลนะฮะนิกเกิลนะฮะนี่ด้านบนเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปวโรฮะตัวนี้ ตัวอักษรคมชัดเลยนะครับด้านล่างก็เขียนว่าหนุนดวงนะฮะหนุนโชคหนุนลาภนะครับหนุนดวงนะครับใครต้องการที่จะเอาไปหนุนดวงนี่นะครับต้องจัดนะฮะใบขี้เหล็กหนุนดวงอันนี้สวยเลยฮะจมูกพระนะครับสวยเลยนะครับเม็ดตาคมเลย นะครับนี่ครับ ตอกโค้ดนะครับ บริเวณหูเหรียญนะฮะรุ่นนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะทั้ง2เหรียญที่ผมให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูความสวยกัน นะครับเดี๋ยวขอปรับไฟนิดนึงนะฮะ นี่ฮะเอียงนิดนึงนะครับน่าจะชัดขึ้นนะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นขอบเป็นปล้องอ้อยนะฮะเป็นปล้องอ้อยนะลักษณะนี้เลยนะครับอันนี้คือเนื้ออัลปาก้านะครับก็ได้มามีกล่องเหมือนกันนะครับก็มีกล่องเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ใบขี้เหล็กหนุนดวงครับประสบการณ์นะฮะเป็นตำนานเลยนะอันนี้ก็มีเส้นรัศมีด้วยนะ เส้นรัศมีภายในพื้นเหรียญนี่คมชัดนะครับพื้นผิวเหรียญนี่อัลปาก้าเหรียญนี้สวยนะ บอกเลยว่าสวยนะฮะ นี่ครับจังหวะของมีพอดีนะครับพอดีว่าท่านใดหาอยู่นะครับก็สามารถติดต่อผมมาได้นะนี่เส้นขอบบังคับพิมพ์ฮะนะครับเส้นขอบบังคับพิมพ์ชัดเลยนะครับสวยเลยนะ ดูด้านล่างกันนะฮะนี่โค้ดครับตัวโค้ดปวโรแล้วก็ยันมหาระรวยนะครับยันมหาระรวย นี่พอพันจุดเช่นเดียวกันครับบล็อกนี้นะฮะเส้นขอบบังคับพิมพ์สวยงามนะครับเส้นขอบ2ชั้นแบบนี้เลยสวยงามเลยนะฮะนี่ฮะ มาค่อยๆดูกันนะครับค่อยๆศึกษานะครับนี่จังหวัดนครปฐมครับตัวอักษรคมชัดครับ พื้นผิวเหรียญยันนี่ดูฮะความสวยงาม คมชัดทุกจุดนะครับแบบว่าคมชัดเลยนะเหรียญนี้อักษรคำว่าพิเศษอยู่ด้านบนนะครับหูเหรียญนะครับมีรอยแบบนี้ยับย่นแท้แน่นอนนะครับหูเหรียญยับแบบนี้เลยแท้แน่นอนนะฮะจริงๆเหรียญแท้นี่คือดูง่ายนะครับ เอกลักษณ์ของเหรียญแท้เนี่ยทุกอย่างมันจะต้องแบบว่า มันจะต้องคมอะฮะมันจะต้องมีนะครับมีความเป็นธรรมชาตินะฮะนะ นี่คือดูง่ายนะลักษณะนี้นะครับนะ นี่โค้ดครับปวโรนะฮะตำแหน่งนี้นะฮะปวโรนี่ครับนะ ยันเศรษฐีนะฮะยันเศรษฐีนะนี่ลองดูฮะ นะครับใบหน้าหลวงปู่นี่เนื้ออัลปาก้านะครับเนื้อนิกเกิลนะฮะเนื้อนิกเกิลก็สร้าง จำนวน 5,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญนะฮะเหรียญก็จะมาพร้อมกล่องเลยนะฮะนะสำหรับท่านใดที่หาอยู่นะเนี่ยฮะโอกาสเป็นของท่านแล้วนะฮะโอกาสเป็นของพี่ๆแล้วนะนี่เหรียญมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยกล่องเดิมเลยนะฮะปี 2550 นะครับ อันนี้ก็เนื้อนิกเกิลนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อฝาบาทนะฮะเป็นเนื้อฝาบาทนะความสวยนี่บอกเลยว่านะครับหาเริ่มยากนะฮะเพราะว่าเหรียญนี้ถือว่าคราบน้อยนะปกตินะครับเราก็จะเจอนะครับเป็นตามอายุนะเหรียญมีอายุ10กว่าปีนะฮะนะก็จะมีคราบนะฮะเป็นธรรมดานะเนื้อฝาบาทก็จะมีคราบอันนี้คือไม่มีนะผมดูนี่คือสภาพนี้คือเดิมๆเลยนะฮะสวยเดิมเลยนะครับเส้นเสี้ยนรัศมีบริเวณเหรียญนี่คือถ้าท่านใดนิยมนะฮะโดยเฉพาะส่วนตัวผมนี่ผมชอบความเป็นพิเศษอยู่แล้วนะกับรุ่นนี้นะครับของหลวงปู่นะความชอบส่วนตัวนะครับนี่ก็พร้อมกล่องเหมือนกันนะฮะใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับพร้อมกล่องนะครับก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะฮะบางท่านก็นะครับ ผมชอบเป็นความชอบส่วนตัวผมแล้วกันกับรุ่นหนุนดวงนะฮะอันนี้ก็เป็นเนื้อสำริดครับสร้าง 5,000 เหรียญนะฮะเนื้อสำริดนี่ถ้าพูดถึงว่าผมผ่านมือมาเนี่ยเนื้อทองคำนี่ผมเคยเห็นแค่เหรียญเดียวนะ เหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะฮะแล้วเจ้าของบอกไม่ขายนะไม่ขายจริงๆนะครับ เนื้อทองคำนะ เจ้าของบอกไม่ขายนะครับ อันนี้ก็เป็นสำริดนะครับสำริดนี่ก็ยังพอได้ยังพบเจอกันบ้างนะครับยังมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่นะฮะสำหรับเนื้อสำริดนะฮะก็ยังมี การเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่นะครับแต่อัลปาก้านี่ก็เริ่มพบเจอน้อยนะครับในณเวลานี้นะฮะเนื้ออัลปาก้านี่ก็เริ่มพบเจอน้อยนะแต่เนื้อสำริดกับฝาบาทยังพอได้เช่าหากันบ้างนะครับเปลี่ยนมือกันนะฮะ นี่ก็สวยนะสภาพนี้นะครับด้านหลัง นะครับอันนี้ก็เนื้อสำริดลมดำนี่จะไม่ได้มีพอพันจุดนะก็เป็นบล็อกธรรมดานะครับเป็นบล็อกธรรมดานะครับแต่ว่าพุทธคุณนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเรื่องมหาอุดนะเรื่องคงกระพันมหาอุดนะครับเหรียญนี้นะครับศาสตราวุธไม่อาจที่จะทำอันตรายได้เลยนะ เป็นข่าวกันนะฮะ เหรียญประสบการณ์นะครับหลวงปู่นะฮะเหรียญนี้อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสำริดนะฮะเนื้อสำริดนะเนื้อสำริดลมดำนะเรียกกันง่ายๆว่าเนื้อสำริดลมดำนะฮะ ก็ ยังพอมีอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับพอมีอยู่บ้างนะอันนี้ก็เป็นสำริดอีกกันเหมือนกันนะฮะสำริดนี่ผมได้มา2เหรียญนะสำริด นะครับสำริดลมดำได้มา2เหรียญฮะ นี่ครับโค้ดในหูเหรียญคมชัดเจนฮะ นะครับ นี่ฮะตัวอักษรนะฮะ นี่ฮะจมูกสวยนะครับเหรียญนี้นิดนึงนะฮะบริเวณปลายจมูกนิดเดียวนะครับนะฮะแต่โดยรวมของเหรียญนี้ก็ยังถือว่าผ่านนะครับยังถือว่าผ่าน นะครับเหรียญหนุนดวง นะครับนี่ฮะ นะ เผื่อท่านใดหาอยู่นะครับ นี่ ได้มา4เหรียญนะฮะมีอันนี้ก็ไม่พอพันจุดนะเหรียญนี้ก็ไม่พอพันจุดสำริดนะครับนี่อ่ะแต่ว่าพุทธคุณนี่โค้ดด้านหลังสวยนะเหรียญนี้นะครับคมชัดนะครับเนื้อสำริดอ่ะ นะครับนี่เส้นขอบบังคับพิมพ์ฮะชัดเจนเลย นะครับชัดเจนเลยเส้นนี้อ่ะนะครับสำหรับท่านใดที่หาอยู่แล้วกันก็ติดต่อได้นะฮะ ติดต่อสอบถามมาได้นะมีกล่องทุกเหรียญนะครับมีกล่องทุกเหรียญนะครับนะ กับเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับวัดหนองพงนกนะฮะมีเท่านี้นะฮะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะมี เนื้ออัลปาก้านะครับนะ1เหรียญนะครับแล้วก็ ทอง ฝาบาทนะฮะหรือว่าเนื้อทองเหลืองนะครับ1เหรียญนะฮะแล้วก็จะเป็น เนื้อสำริดลมดำ2เหรียญนะครับมี4เหรียญนะที่เข้ามานะครับ สำริดลมดำนี่ไม่ค่อยเจอละยังเจออยู่นะฮะแต่ว่าอัลปาก้านะครับอัลปาก้ากับฝาบาทนะฮะ2เหรียญนี้นะครับจะเริ่มพบเจอน้อยและโดยเฉพาะอัลปาก้าเนี่ยฮะเนื้อนิกเกิลเนี่ยฮะนะ อ่ะสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะฮะ065นะครับ3435213นะครับ add ไลน์ก็ได้โทรมาก็ได้นะครับ0653435213นะครับผมกันมาลัยแมนยินดีบริการทุกท่านนะครับนะ สำหรับเลขบัญชีธนาคารนะฮะก็กรุงไทย 960-0477116 นะครับนะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะยินดีบริการเลยนะฮะชื่อบัญชีกันตพงศ์คงสุขนี้เลยนะฮะนะ โทรมาหรือ add ไลน์มาก็ได้ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะฮะวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ